หลังจากการสวรรคตของสมเด็จพระนเรศ วีรกษัตริย์นักรบผู้กอบกู้เอกราชแผ่นดินอยุธยา เข้าสู่ยุคสมัยใหม่ภายใต้การปกครองของพระอนุชา กษัตริย์ผู้ถูกลืมเลือน สมเด็จพระเอกาทศรถ กษัตริย์ลำดับที่ สิบเก้า แห่งอาณาจักรอยุธยา พระองค์ขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด หลังจากที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่ชายมาตลอด หากสมเด็จพระนเรศทรงเป็นดั่งพระเจ้าผู้พิชิต สมเด็จพระเอกาทศรถก็ทรงเป็นพระเจ้าผู้สร้างความมั่นคงให้กับอยุธยา รัชสมัยของพระองค์แม้จะไม่มีสงครามใหญ่ เท่าสมัยก่อนหน้า แต่ก็เป็นช่วงเวลาสำคัญของการฟื้นฟู ท้องพระคลังหลวง เจ้าพนักงานกำลังนับเงินทอง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในรัชสมัยของพระองค์ คือการบริหารราชการแผ่นดิน พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการจัดระบบภายในเป็นอย่างมาก เหล่าข้าราชการกำลังสำรวจสมโนครัว จดบันทึกรายชื่อ หนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่ง คือการจัดทำสมโนครัว หรือการสำรวจจำนวนประชากรอย่างเป็นระบบ เพื่อทราบจำนวนชายฉกรรจ์สำหรับเกณฑ์ทัพและแรงงาน และเพื่อการจัดเก็บภาษีอากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นธรรม ระบบนี้ช่วยให้รัฐบาลกลางสมัยนั้น สามารถบริหารจัดการทรัพยากร และกำลังคนของอาณาจักรได้ดียิ่งขึ้น เรือสินค้าหลากหลายชาติเข้ามาจอดเทียบท่าที่อยุธยา ด้านเศรษฐกิจและการค้า พระเอกาทศรถ ทรงส่งเสริมการค้ากับต่างชาติอย่างแข็งขัน พ่อค้าชาวตะวันตก ชาวเอเชีย เดินทางในตลาด โดยเฉพาะกับชาติยุโรป อย่างฮอลันดา หรือเนเธอร์แลนด์ มีการเปิดสถานีการค้าของเนเธอร์แลนด์ ของทั้งสองชาติในอยุธยา การเจรจาระหว่างขุนนางไทย และทูตต่างชาติความสัมพันธ์อันดีนี้ นำมาซึ่งความมั่งคั่งและเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้าสู่อยุธยา ในด้านพระพุทธศาสนา สมเด็จพระเอกาทศรถ ทรงเป็นกษัตริย์ที่เคร่งครัดในพระศาสนา พระองค์ทรงสักการะพระพุทธรูป ทรงเข้าร่วมพิธีการทางศาสนา ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม และทรงสร้างวัดขึ้นใหม่ อย่างเช่นวัดวรเชษฐาราม ในพระนครศรีอยุธยา วัดนี้ถูกสร้างขึ้นโดยสมเด็จพระเอกาทศรถ เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์แด่ สมเด็จพระนเรศ พระเชษฐาของพระองค์ แม้จะเน้นการปกครองภายใน แต่พระองค์ก็ไม่ทรงละเลยการป้องกันพระนคร ทรงบำรุงกำลังทหาร และเตรียม